สวัสดีค่ะชาว YouTube นะคะและชาว
แบงค์จังหวัดต้องอาศัยจากรถแขวนเสื้อผ้าของเกมที่รูปว่างนะครับ
Social Cam นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ
และตอนท้าย ต้องมอสามัคคีนาทีกลับใบแดงด้วย
พวงกุญแจไข่ Easter ค่ะ
รวบเอวครับเจอสองเหลืองเอาเป็นหนึ่งแดง
แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นพวงกุญแจค่ะ ตัวนี้เป็นรูปไข่ Easter นะคะ แต่อาจจะไม่เหมือนนะคะ แต่เขาเรียกกันไข่ Easter ค่ะ
จากที่ตอนนี้มาดูคนสวยบ้างครับอยู่ในสระน้ำ
อุปกรณ์ค่ะ มี
40 สาวงามครับ
แม่แบบนะคะ แล้วก็สียาง
รูปร่างสวยงามหน้าตาดีมาก
อย่างละ
ทั้ง 40 สาวงามเนี่ยครับจะเข้าประกวด Miss Universe Thailand นะครับ
5 สีนะคะสีอะไรก็ได้ แล้วก็จะเอากี่สีก็ได้ค่ะแต่ว่าต้องอย่างละ 5 เส้นยะสีละ
ช่อง 3 ถ่ายทอดตั้งแต่ 4:45 จนถึงเที่ยงคืน 45 ดูคืนวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยครับ
5 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ
นโยบายเขาบอกว่าต้องการให้เป็นของรางวัลที่มีค่าพอสมควร
ค่ะเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
และการมอบรางวัล
ตอนแรกค่ะเราก็จะนำ
ก็มอบกันอย่างแปลกดูนะครับนี่ครับคนมอบอยู่บนสระ
สีนะคะทำอย่างนี้ค่ะ
คนรับอยู่ในสระ
ทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ
คืนวันเสาร์ที่จะทราบนะครับว่าใครจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด
แบบนี้ค่ะ
Miss Universe และส่งท้ายล่องใต้ไปจังหวัดพังงาครับ
จากนั้นนะคะเราก็ใช้สีนะคะ 1 เส้นค่ะ
เรียนเปิดเทอมที่โรงเรียนบ้านเสนารังสรรค์อำเภอตะกั่วป่าครับ
ทำอย่างเกี่ยว
มีตั้งแต่ชั้นประถมลงไปจนถึงอนุบาลครับ
ทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดนะคะ
ประถมก็ปกติธรรมดาธรรมดาเพราะว่าเปิดเทอมก็กลับมาเจอเพื่อนกันอีกครั้งสนุกกันเฉยๆแต่สำหรับเด็กอนุบาลครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่จะหลุดจากอ้อมอกแม่ครับ
แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ดูนะครับเข้าไปในห้องแล้วคนที่ไม่กลัวได้เพื่อนใหม่ก็มีความสุข
ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะมาทำสอนวิธีทำสีต่อไปค่ะ
เล่นกันเพลิดเพลินไปเลยครับ แต่คนที่
สีเราจะใช้สีต่อไปนะคะ
ห่วงแม่นะครับแม่ไปแล้วเราจะอยู่ยังไง
ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ
ขาดแม่ไม่ได้
เริ่มแต่ตรงนี้ค่ะ เว้นตรงนี้เอาไว้ค่ะ
ร้องไห้ ดูครับ มีหลายลีลาครับ
เว้นตรงนี้ไว้ค่ะ
นั่งดิ้นนอนดิ้นก็มี นี่ครับสาวน้อยร้องไห้กับคุณพ่อ คนอื่นๆได้ยินเสียงร้องแล้วโอ้โหตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วเราต้องร้องด้วย
ทำแบบเดิมนะคะ
เสียงร้องไห้ดังไปหมดแล้วครับ
วิธีทำสีเขียวตรงนี้สีเขียวทางนี้ใช่ไหมคะ
บางคนครับ ออกจากลูกกรง
ก็จะต้องไปทางนี้ค่ะ
ครูต้องมาไว้ได้ยังไงผมจะตามแม่หนูจะตามแม่ ดูสิครับ คุณครูก็รู้กันครับทุกปีมีแบบนี้ครับ
ค่ะ แล้วเราก็ขอทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
ต้องล้อมรั้วเอาไว้
แล้วกลับมาดูกันค่ะ
แต่สุดท้ายครับคุณครูเอาอยู่ครับ
ค่ะ แล้วนี่เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้ร้องไห้จะตามแม่ครับอีก 5-6 ปีครับอยู่ป .5 ป.6
นี่เราจะใช้เป็น 5 สีค่ะ
ร้องไห้หนีแม่ไปเล่นเพื่อน
แล้วพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกสีใดสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหัวหรือท้ายก็ได้นะคะ แต่เราจะเอาเป็น ใช้เป็นสีเขียวค่ะ ทำเป็น พันนะคะ ทำเป็นเลข8ค่ะ
ช่วยสะท้อนความร้อน ปิดไปเลยประหยัดค่าไฟสบายสบาย
แล้วก็ ปิดรูตรงนี้ค่ะ
สีบ้านเย็น
แล้วเราก็จะมาเริ่มงัดกันนะคะ
ถ้วยที่ทุกคนหมายมอง ถ้วยโดราเอมอนฟุตบอลคลับ
เราจะเริ่มงัดอันที่อยู่ข้างบนนะคะ
10,000 บาท
ถ้างัดข้างล่างมันก็จะไม่ได้นะคะ
กรกฎาคมนี้
แล้วก็
ที่ Tesco Lotus Express
งัดอันข้างล่างต่อนะคะ
พบกับความซ่าที่ลงตัว
ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็งานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็ขอเพิ่มสีมาสีหนึ่งนะคะ ก็คือสีแดง เดี๋ยวเราก็จะมาทำปมนะคะ ปมสำหรับไว้เกี่ยว ไว้ผูกเป็นพวงกุญแจค่ะ สอดลงไป นี่เปลี่ยนช่องดิ เสร็จแล้วก็นำยางนะคะ ใส่ลงไปนะคะ หลุด สักครู่ สอดลงไปแบบนี้นะคะ ให้มันสามารถโผล่ออกมาได้ค่ะ จากนั้นก็นำยางนะคะ ใส่ลงไปค่ะ
เข้าร่วมแบบไม่มีเงื่อนไข ระบุกองทัพและส่วนราชการห่วงปัญหาเบิกจ่ายงบปี 58 เพราะขาดนายกอำนาจเต็ม
ก็เกี่ยวขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูนะคะว่ามันเกี่ยวหมดทุกอันหรือเปล่าคะ
กระทรวงพลังงานช่วงเดือนมีนาคม ล่าสุดสน.บางซื่ออนุญาตให้ประกันตัวสู้คดี ด้านแกนนำคนเสื้อแดงลำปางตั้งรางวัลนำจับสุเทพเทือกสุบรรณ 1 ล้านบาท ให้หน่วยอรินทราชเร่งจับ เผยคลิปพระลูกวัดไม่ทราบวัดไหนรับเจ้ามือรับแทงพนันตั้งใจกับชาว
มันหลุดอะ
ศรีสะเกษ
แป๊บนึงนะ
สำนักงานพระพุทธศาสนาร่วมกับเจ้าคณะจังหวัดสองนิกาย เร่งตรวจสอบเป็นพระวัดใดนำสึกและดำเนินคดีทำเสื่อมเสียต่อพระพุทธศาสนา เกิดเหตุเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากบางกาลาเทศบรรทุกผู้โดยสารประมาณ 200 คน ล่มกลางพายุฝน หน่วยกู้ภัยเร่งค้นหาผู้สูญหาย
ก็ดึงนะคะ ดึงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมางัดออกนะคะนำนิ้วใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วก็ใช้นี่นะคะ เกี่ยวออกมาค่ะ ค่ะนี่นะคะ เราก็งัดออกมาแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ Easter เนี่ยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ 2 อันนะคะ แล้วก็ถ้ามีคลิปไหนอีกก็จะมาสอนอีกนะคะ บ๊ายบาย